โอ้เลิกทุกคนด้วยนะครับที่รายการ GodFimTV เฮาก็เกมเมอร์นะครับ นะครับก็วันนี้ผมได้ไปเจอคนหนึ่งนะครับ เป็นเพื่อนผมพอดีเลย เขาชื่อกีตาร์นะครับ เดี๋ยวจะไปเปิดให้ดูหลังคลิปนะครับ เป็นเพื่อนผมเองสองคนเลยไม่ใช่คนเดียวนะครับ โอเค วันนี้นะครับหยบเกมนะครับ ผมจะเอาชีวิตรอดนะครับเอาชีวิตรอดนะครับ ในเกมนะครับแหม Survival ผมขอเปิดชีตนะครับ ตอนที่ผมลำบากนะครับระดับ easy นะครับ ก็เออนะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งชื่อด่านก่อนนะครับ ด่านไว้อัดคลิปนะครับก็อย่างนี้เลยครับ เออเออโอเคช่าง ไปเริ่มมาเลยเตอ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 โอเคโหลดแมปช้านิดหน่อยนะครัชอืมโอเคนะครับโอเคผมจะตัดต้นไม้ก่อนแล้วกัน เพราะเป็นวิถีนะครับนะครับ ตั้งแต่สมัยนู้นนู่นนู่นตั้งแต่ศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งจุดศูนย์นะครับอืมเฮ้ยครับคืนแรกนะครับ ผมจะเอาชีวิตรอดง่ายๆนะครับ โดยอยู่ในถ้ำเพราะว่าถ้าอยู่นอกถ้ำนี่มีหวังตายแง่ๆนะครับตายแง่ๆบอกเลยไม้นะครับ ผมขอผมขอสอนพวกคนด้วยนะครับ ไม้นะครับ ให้ตัดต้นเดียวก่อนนะครับ ตัดต้นเดียวก่อนนะครับ ตัดต้นเดียวก่อนทีนี้ไปหาถ้ำครับหรืออะไรก็ได้นะครับ เพื่อให้มีหินนะครับ นี่ครับหินนะครับ เดี๋ยวผมจะอยู่ในซอกนี้แล้วกัน หรือว่าอยู่ข้างบนนี้ครับ เพราะว่าบนตามบนเขานะครับ จะมีอ่าเขาอ่าถ่านครับถ่าน ชาโค ชาโคโคล่า ชาโคโคล่าอะไรนั่นเลยครับอ่าห้านะครับ เจอพอดีเลย เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านตัวนี้แล้วกันนะครับ ขอมุดดินก่อน ตอนแรกนะครับ สร้างกล่องครับ นี่เปไม้สร้างกล่องครับ แล้วก็เปไม้สักสองอัน แล้วก็คราฟสติ๊กนะครับ แล้วก็วางโต๊ะครับ แล้วก็ทำที่ขุดก่อนนะครับ ทีนี้ก็ขุดนะครับ ขุดให้ได้สักสามอันก่อนนะครับนะครับ ขุดได้ได้สามอันก่อน แล้วก็ครับที่ขุดหิน จะได้ขุดเร็วขึ้นนะครับ นี่ก็คือวิธีเอาชีวิตรอดของผมในคืนแรกนะครับ แต่มันไม่ work หรอก ผม คิดเองครับ อืม นะครับ อิชุบอิชุบ อิชุบอิชุบ อาชุบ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  อืม อืม ลอง แป๊บนึง นะอาชุบ กดเลย ทางนี้ก่อนมั้ง ก็ทำที่ตัดไม้ครับ แล้วก็ดาบ เพื่อความปลอดภัยไว้ก่อน ตอนอ้อนู่นครับ วิ่ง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  วิ่งบิดร้อย ยี่สิบ ครับ บ้านผมก็เรียกว่าบิดร้อยบิดร้อยยี ครับ <laughs> นี่ โอเค ผมว่าเดี๋ยว ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอหยุดไปก่อน เพราะต้องโทรหาพ่อ นะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอกำลังใจสักหนึ่งไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับ แต่ใครกดสองไลค์ได้นี่ก็ดีเลยนะ โอเคครับผมขอท้ากีตาร์นะครับ สร้างไก่ครับ ท้ากีตาร์นะครับ เพื่อนผมเองสร้างไก่นะครับ จะท้าสร้างไก่นะครับ ใครสร้างได้ดีกว่านะครับ คนนั้นชนะนะครับ แต่ถ้าเขาไม่สร้างนะครับ ผมจะปรับเขาแพ้นะครับ อืม โอเค นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ กดไลค์ด้วย อย่าลืมกดติดตามเยอะๆด้วยนะครับ กดไลค์ กด subscribe แล้วกดติดตามด้วยนะครับ เฮ้ย คลิปนี้นะครับ ไม่ยาวมาก เดี๋ยวก็จะมาต่อนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ เฮ้ย ซอมบี้นะครับ